ครับผมตอนนี้อยู่เกม Internet Cafe Simulator อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาเปิดร้านเกมกันนะครับผม เห็นภาพนี้ก็ภูมิใจตัวเองจริงเลยว่าเรานี่ก็ทำได้นะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดร้านคอมกันนะครับวันที่หกแล้วบอกเลยว่าเล่นเกมนี้เพลินๆครับตอนนี้เรามีตังอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะใช้เงินทำอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับความคิดผมคือผมอยากจะจัดร้านใหม่นะครับผมอยากจะเอาคอมสีเขียวเนี่ยอยู่ฝั่งนี้สีเขียวฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมจะย้ายโซนเปลี่ยนโซนอ่ะฝั่งนี้เป็นโซนแดงไงฝั่งนี้เป็นโซนสีเขียวน่าจะสวยน่าดูครับอุ้ยสวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับผม เชิญเลยครับมาที่มาอุดหนุนกันวันนี้ร้านเกมเราเปิดแล้วนะครับใครสนใจก็เล่นเกมได้เลยนะครับโอเคครับผมอุ้ยขออนุญาตโอ้โหลืมตั้งราคาว่ะ โอเคครับลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่กันวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะกด auto ไปเลยครับ auto proof เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับผมเอ้ยวันนี้ขายดิบขายดีจริงๆเลยครับลูกค้าเข้ามาเยอะมากเอ้าไม่จ่ายตังค์ครับพี่เบิร์กเตะที่มีคนไม่จ่ายตังค์ครับมีคนบิดมีคนบิดตังค์โอ้โหอะไร ขนาดปรับราคาถูกๆยังยังต้องบิดตังค์อีกเหรอเออขออนุญาตปรับราคาก่อนละกันนี่ปรับให้เต็มขีดเลยครับขีดสุดมีอะไรสุดให้หมดปรับสุดเนี้ยเนี่ยปรับให้หมดเลยครับสุดๆเปิดให้สุดไปเลยครับนี่คอนโซล อันใหม่ของเราเนี่ยครับดูสิ จะมีใครมาเล่นหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยว่าผมอยากเห็นจริงๆเลยว่าลูกค้าจะเล่นรู้สึกไงครับเกมคอนโทรลในร้านเราโอเคครับอยากเห็นอ่ะมาเล่นที่ทีวิมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วขออนุญาตอยากเห็นอยากเห็นวิได้แล้ววิเล่นเกมอะไรอ่ะวิน่าจะเป็นเกมนี้แน่เลยอ่ะเกมต่อสู้แน่นอนนะครับผมไม่รู้มันเกมอะไรโอ้โหคล้ายๆเกมนี้เลยว่ะ God of War นี่มัน God of War ปะเนี่ยอุ้ยขยะเต็มไปหมดเลยลูกหุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่มาเก็บไม่มาเก็บขยะวะโอ้ลูกค้าเล่นกันเต็มเลยครับผมก็ปรับราคาไม่ได้ด้วยโอ้โหลืมปรับราคาได้ยังไง โอ้ลืม อืมขาดทุนเลยโอ้โหเชิญครับเชิญครับโอกาสหน้ามาใหม่นะครับคุณลูกค้าโอ้โหให้ทิปด้วยหรอสิบสองบาทขอบคุณครับผม โอกาสหน้ามาใหม่นะครับโอเคครับเราดูก่อนโอเคปรับราคาได้แล้วกูปรับให้สุดๆไปเลย ปรับเต็มพิกัด เต็มพิกัดเลยเออโอ้โหเลยสองเครื่องปรับไม่ได้นะครับ เฮ้ยปรับได้แล้วปรับได้แล้วปรับให้สุดปรับให้สุด <laughs> ทำไมลูกค้าไม่สแกนจ่ายวะฮะคุณลูกค้า มีเครื่องสแกนจ่ายไม่สแกนแล้วเฮ้ยเข้าห้องน้ำเชิญครับเชิญเข้าน้ำได้เลยนะครับผมร้านเรามีห้องน้ำบริการด้วยนะเชิญใช้แล้วกดซุ่มเลยนะลูกค้ากดซุ่มเลยนะครับผมวันนี้ก็ น่าจะทำงานพอแค่นี้นะ อ๋อวันนี้ต้องปิดร้านได้แล้วครับคือมันเกิน limit แล้วโอเคปิดร้านเลยละกันก่อนจะปิดก็ผมขอแต่งร้านหน่อยครับผมอยากจะซื้อคอมเพิ่ม ดูก่อนว่าในห้องน้ำเรามีขี้ไหม ลูกค้าไม่ค่อยชอบกด จะเอ๋เอาไม่เจอครับผม อาจจะเอ๋ไม่เจอ ห้องนี้อย่าเจอนะอาจจะเอ๋ดีมากเลยครับห้องน้ำสะอาดคลิปผมโอเคครับแต่ผมผมผมขอสั่งคอมเพิ่มแล้วกัน ผมอยากได้คอมสีเขียวอีกสักสี่ตัวอืม ไม่เฮ้ยตอนนี้เงินยังไม่น่าพอครับเดี๋ยวสั่งคอมเพิ่มก่อน เอ่อนี่ไงเคสคอม นี่ครับผมต้องการคอมสีเขียว นี่สีเขียวสวยสดงดงามเพราะว่าสีเขียวมันเป็นสีธรรมชาติแล้วก็โต๊ะสีเขียวไหมเออโต๊ะสีเขียวด้วยเพราะว่ามันเข้าธีมไงคอมเขียวเก้าอี้เขียวเออแล้วก็โต๊ะเขียวคีย์บอร์ดก็จัดสุดๆมันเลยครับนี่แบบลายเสือจอก็สุดๆไปเลยแล้วก็เก้าอี้ไม่ใช่โต๊ะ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 สีเขียว นี่ครับลายเขียวเอาเหลือบ้างอ๋อขาดเมาส์ขาดเมาส์เหลือเมาส์เมาส์อยู่ไหนเมาส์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  นี่ไง อืมสีเขียวมีไหมมีสีเขียวไหมเออเอานี้กันนี่แปดร้อยมาครับสั่งเลยละกันนะ โอ้ยตรงนี้มันปีแปดพันน่าจะสั่งได้อีกเครื่องนะเนี่ยน่าจะสั่งได้อีกเครื่องหนึ่ง ไหนลองสั่งดิ เอ่อสีเขียวเอาเซตเขียวมาก่อนครับเซตเขียวเซตเขียวเก้าอี้เขียวคอมจอไปแล้วก็คีย์บอร์ดโอเคครับคีย์บอร์ดแล้วก็โต๊ะ โต๊ะสีเขียว แล้วก็คอมสีเขียว จัดเต็มจัดเต็มครับทุกอย่างจัดเต็มหมดเก้าอี้เขียวอ๋อขาดเมาส์ขาดเมาส์เหรอ ขาดเมาส์เหรอแคปก็จ่ายไปเลยเท่าไหร่อ่ะหกพัน หน่อๆโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดร้านกันครับให้มันดูแบบ มีสไตล์นะให้มันดูแบบมีสไตล์มีความหรูหราหมาเห่านะครับ โอเคครับอุ้ยพี่อูดมาแล้วพี่อูดอูดมาแล้วครับมาส่งของเรียบร้อยขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ เฮ้ยลืมไปว่ะในตัวเราแม่งมีการ์ดจออยู่นี่หว่าลืมลืมลืมว่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปซื้อการ์ดจอด้วยครับซื้อการ์ดจอซื้อ rig มาเพิ่ม จะได้ขุดการ์ดจอแรงๆขุดบิตขุดบิตคอยนะครับ เออคอมสีเขียวเราครับมาแล้ว อืมมาแล้วว่าสวยสดงดงามไปทีเดียวเอ้ยคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด เก็บก่อนเก็บก่อนอ่าเรียบร้อยครับของยังไม่หมดนะครับคือเรามีสั่งเพิ่มอีกนะเดี๋ยวเราจะเอาคอมเขียววางไว้ตรงนี้เลยครับแบบแบบแยกฝั่งเลยอะแบบอันนี้ฝั่งแดงนี่ฝั่งเขียวอะเอออยากเล่นค่ายไหนอะค่ายเขียวค่ายแดงอะอย่างเงี้ยเออ นี่ครับ ขอวางเก้าอี้ก่อน นี่ครับเก้าอี้ค่ายเขียว บอกเลยว่า ของดีมาแล้วจ้านี่ครับเก้าอี้ค่ายเขียวครับวางไว้ตรงนี้เลยละกัน บอกเลยว่าโอ้โห นี่แค่โต๊ะเนี่ยขนาดโต๊ะก็สุดแล้วอะแป๊บนึงมันไม่ติดว่ะมันไม่ติดผนังอะ อยากให้อยากให้ติดผนังอะติดผนังได้ไหม ติดผนังได้ไหมโอเคครับติดผนังแล้วครับติดผนังเรียบร้อย สวยจริงๆเลย แล้วก็เก้าอี้เขียว เก้าอี้เขียวนะ ให้มันดูแบบมีสไตล์ สไตล์สีเขียวนะครับเออโหอย่างสวยอย่างเท่อย่างจ้าบวางไว้ก่อนครับนี่เกะกะเกะกะจริงๆเลย แล้วก็วางคอมพิวเตอร์หน่อยนะแกนะครับอันนี้วางไว้แบบนี้กัน อย่างเงี้ยจะได้ปะ เดี๋ยววางไว้แบบเนี้ย เฮ้ยมันจะบังไอ้ไอ้ตรงปิดไฟหรือเปล่า ไม่บังไม่บังไม่บังนะนี่วางไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเฮ้ยแต่มัน มันไม่โชว์อ่ะมันไม่โชว์เลยอ่ะไม่โชว์ตรงเนี้ยกระจกอ่ะ มันต้องโชว์หน่อยดิอย่างเงี้ยโชว์อย่างงี้ดิเออ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย วางอย่างนี้เหมือนเดิมไหม วางเหมือนเดิมไหมเออวางเหมือนเดิมดีกว่านะ นี่วางอย่างนี้ดีกว่า ให้มันดูดีแบบว่าโชว์โชว์แบบสเปคคอมเรามันดูโหดขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ใช้จอคอมโหดๆของเราวางเข้าไป เอาจออยู่ไหนวะ อ๋อ ต้องใส่ไว้ในนี้ ลืมลืมลืมโทษทีโทษทีโทษทีอือโอ้โหโคตรสวยครับ โคตรเท่มาเอาเลยทีเดียว แล้วก็วางไว้ตรงนี้อีกสักเครื่องหนึ่งนี่วางไว้ตรงนี้อีกสักอัน อือหือค่ายเขียวก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย วางเมาส์หน่อยละกัน เพื่อความหรูหราหรูหรานี่คอมมาส่งยังมาส่งแล้วนะ ขอกดเอากล่องออกก่อน เอากล่องออกก่อน โอเค อ๋อ นี่คอมอีกเซตหนึ่งนะ นี่คอมอีกเซตหนึ่ง ไว้เอาไว้ในมือก่อนนะครับ เอาไว้ในตัวก่อน โอเค โอเค เก็บเมาส์มาด้วย อย่าลืม เฮ้ย เอาคีย์บอร์ดอยู่ไหนวะ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอยู่ไหนอะคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดของคอย คีย์บอร์ด เอ้า คีย์บอร์ดอยู่ไหนอะคีย์บอร์ดหาย ต้องสั่งคีย์บอร์ดใหม่เหรอ เฮ้ย คีย์บอร์ด bug หายไปแล้ว พี่ปืนเถอะเอ้ย เฮ้ย พี่ปืนแม่งจริงว่ะ โอ้ยเอาขาดคีย์บอร์ดครับ เดี๋ยวสั่งใหม่แล้วกัน โอ้โหเอ้ย ขาดคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดมันหายไปอะครับ ผมว่าผมสั่งคีย์บอร์ดแล้วนะ แต่ว่าคีย์บอร์ดมัน bug หายไปอะต้องสั่งใหม่เลย ก็ไม่เป็นไรครับ พอดีเรารวยนะ อืม ก่อนอันนี้ก็วางคอมก่อน เฮ้ยทำไมเดินไม่ค่อยได้เลยครับ เดินไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยผมเดินไม่ได้ เอาซวยแล้วกู เฮ้ยมันติดกัน โอเคเดินได้แล้วครับ มันต้องติดกันหน่อยตัวนี้ ต้องติดกันหน่อย เออ โอเคครับ ตอนนี้คอมอะเมาส์มามาส่งแล้ว คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดมาส่งแล้ว ขออนุญาตวางโต๊ะก่อน วางไว้ตรงนี้เลย มันจะดูอึดอัดไปปะไม่อึดอัดหรอก ร้านคอมมันต้องแบบเน้นคอม เน้นเน้นโหดๆดิ แบบเน้นเครื่องอ่ะ นี่วางไว้อย่างเงี้ย ติดผนัง ติดผนัง โอเค เรียบร้อยครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว แล้วก็วางคอมพิวเตอร์วางไว้ตรงนี้เลย คอมพิวเตอร์นี่ด้านถูกไหมอ๋อ นี่ด้านอยู่นี่ อยู่นี่ครับ ด้านอยู่นี่ โอเคครับ นี่วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ เอ้ยโคตรเท่ โคตรโดน โคตรอันตราย วางไว้ตรงนี้ละกันนะครับ แล้วก็เมาส์ เมาส์ของเราวางให้ถูกที่ถูกจุด ถูกที่ถูกจุด อื้อ คีย์บอร์ดยังไม่มี คีย์บอร์ดมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาวางนะ แล้วก็วางเก้าอี้ไว้แบบติดๆกันหน่อยจะได้เดินได้ เอ้ยเฮ้ยทำไมมันไอ้เนี่ยกระดกอะโต๊ะกระดก โอ้โห โต๊ะกระดกอะเนื้อที่ไม่พอหรอ มันก็พอนี่ ขยับมาหน่อยแล้วกัน โอ้โห แม่งดันคอมพังหมดเลย แม่งดอกแม่ง พังคอมกูพังหมดเลย ขออนุญาตใช้จิตสมาธิหน่อย สมาธิเออ ก็ได้อยู่นะ แล้วก็วางจอคอมหน่อย พอดีแบบเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะอือ แล้วก็วางเมาส์ วางเมาส์ของเราไว้ตรงนี้แล้วกัน เมาส์นะครับเออเรียบร้อยแล้วก็เคสคอมพิวเตอร์นี่วางไว้เฮ้ยทำไมมันกลับด้านกลับอะไรไปหมดเลยวะเออก็เอ๊ะก็เท่นะนี่วางไว้ตรงนี้หน่อยแล้วก็คีย์บอร์ดเอาคีย์บอร์ดมาก่อนเดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดมาก่อนคีย์บอร์ดของเรานี่ไงโอ้ยนี่เราไม่ได้นอนอีกแล้วหรอไม่ได้นอนอีกแล้วครับโต้รุ่งอีกแล้วครับ ร้านเกมโต้รุ่งอีกแล้วครับเออสวยสดงดงามเดี๋ยวเราจะย้ายคอมนี้มาด้วยย้ายคอมนี้มาด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสีเขียวอ่ะอืมสีเขียวก็ต้องอยู่ฝั่งเขียวสิสีแดงก็อยู่สีแดงครับเขียวก็เขียวแดงก็แดง นี่แล้วก็วางไว้อย่างนี้ นี่วางไว้อย่างนี้ นี่ เก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อย จับซ้ายขวาหน่อยเออสวยครับ เฮ้ยดูดีอยู่นะดูดีนะอีเอ้ยเจ้าเก้าอี้เป็นสีแดงอ่ะเอามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยสั่งสีเขียวอ่ามาใช้ก่อนมาใช้ก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งอือเรียบร้อย สวยมากสวยมากแล้วก็วางคอมไป วางเคสคอมครับ เคสคอมด้านนี้แล้วกัน นี่ เออสวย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 แล้วก็จอคอมพิวเตอร์หน่อยแล้วกันนะครับแค่จัดร้านก็ปาไปหลายชั่วโมงแล้ว <laughs> คือมันต้องแบบใส่ใจทุกละเอียดนิ้วนะบริการลูกค้ามันต้องมีความบริการลูกค้าแบบทุกด้านทุกจุดความระเบียบเรียบร้อยมันต้องมาก่อนอยู่แล้วเออเรียบร้อยครับผม สวยมากแล้วก็ขยับคอมสีแดงไปหน่อยมันจะได้แบบ ดูไม่ว่างเปล่านะมันจะดูแบบเออ มันจะดูแบบเรียบร้อยแบบไม่ห่างไกลกัน มันอยู่ติดติดกันร้านเกมอ่ะอ่าเรียบร้อยครับแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์มาหยิบมาได้ตัวคีย์บอร์ดเมาส์มานี่แล้วก็เก้าอี้ ไปวางไว้ที่ที่เดิมนี่ติดติดกันหน่อยนะครับเอ้ยไม่ได้ดิเก้าอี้มันขวางทางอยู่เก้าอี้มันขวางทางอยู่ นี่จัดร้านเรียบร้อยลูกค้ามาจะได้แบบเฮ้ยร้านนี้แม่งโคตรดีโคตรแจ๋ว น่าจะมาเที่ยวใหม่น่าจะมาใช้งานบริการใหม่แบบมาแบบทุกวันนะครับ โอเคแล้วก็วางคอมพิวเตอร์ไป วางให้เหมือนกันทุกจุดเอ้า ทำไมไม่ใส่ไว้ในมือนี่ครับวางไว้ โอเคครับวางไว้แบบนี้สวยสวยแล้วก็ จอคอม จอคอมก็วางไว้อย่างนี้มันจะได้แบบดูมีสไตล์ ลูกค้ามาจะได้แบบเฮ้ยร้านนี้ดูเรียบร้อยจังเลย ดูเรียบร้อยแล้วก็คอมก็แรงแล้วก็แอร์ก็เย็น อาหารก็อร่อย คือมันต้องอย่างนี้สินี่เรียบร้อยแล้วก็เอ้ยโต๊ะอยู่ไหนวะโต๊ะโต๊ะโต๊ะเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้อ๋อนี่เก้าอี้ เก้าอี้อยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราเปิดร้านกันดีกว่านะครับ โอ้โหนี่เราจัดร้านก็ปาไปครึ่งวันแล้วว่ะ เฮ้ยมันทำไมมันขย่มอ่ะ เออ มันมาขย่มเมื่อกี้ ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเคเปิดร้านดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาเปิดร้านกันเปิดดีกว่าโอ้โหแค่จะเปิดร้านก็ปาไปครึ่งวัน นะครับเปิดร้านกัน เฮ้ยขออนุญาตปรับคอมก่อนลืมลืมปรับคอมสุดๆให้หมดเลย ปรับคอมให้หมดเลยนี่ลืมได้ไงปรับให้หมดอุตส่าห์ซื้อมาอย่างแพงๆเชิญครับลูกค้าเชิญเลยเชิญเลยครับร้านเราเปิดแล้วเชิญเลยครับพี่บึ้กครับเชิญเลยครับเชิญนั่งได้เลยนะครับ เชิญเล่นเกมได้เลยร้านเราคอมโหดๆทั้งนั้นนี่ตัดแกนไวรัสหน่อย สแกนไวรัสหน่อยครับเดี๋ยวลูกค้าบ่นว่าเอ้ยไวรัสมันมันมีอยู่ในคอมทำให้คอมกากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขอไปกินข้าวก่อนครับพอดีเราไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเลยครับโอ้โหพลังงานจะหมดแล้วด้วย พลังงานหมดแล้วด้วยหิวหิว พี่พี่ไอ้ระเบิด ไอ้ระเบิดขวางถิ่นขวางทางจริงเลย ป้าครับขออนุญาตกินข้าวหน่อยโอเคครับ ผมจะไปเฝ้าร้านเกมละ ลูกค้ามากันเยอะนะครับ เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยโอ้โหค่ายเขียวค่ายแดงครับ คอมค่ายเขียวครับก็ ใครอยากเล่นค่ายเขียวก็เล่นได้เลยนะครับใครอยากเล่นค่ายแดงก็เล่นได้เลยมีสองค่ายเลยครับร้านเรานะครับผมสนใจค่ายไหนก็ จัดเต็มจัดเต็มเลยครับจัดเต็ม อืม นะครับดูดูคอมเมนต์หน่อยวิคอมเมนต์ก็ ก็ไม่ถึงกับแย่นะก็มีแบบไม่ดีมั่งมีดีมั่งนะครับปนเปกันไป นะครับลูกค้าที่ เล่นเสร็จแล้วก็จ่ายเงินจ่ายอะไรด้วยนะครับอย่าถ้าเกิดไม่จ่ายก็โดนส้นตีนนะครับผม เชิญครับเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยใครที่ปวดขี้ปวดอะไรก็เข้าห้องน้ำได้เลยนะครับผม โอเค คอมเรา ชั้นหนึ่งก็ดูดีเดี๋ยวไปต่อไปเราจะจัดชั้นสองกันบ้างนะครับชั้นสองแบบ น่าจะเอาเป็นแนวแบบว่า แนวคอนโซลนะแบบแนวคอนโซลวางไว้ตรงนี้เยอะๆเลยครับ เนี่ยครับแบบแนวคอนโซลมาเป็นตรงนี้เยอะๆเลยแล้วก็ให้ลูกค้าขึ้นมาเล่นเกมกันวันนี้นะครับให้แบบมีความสุข อืม แล้วก็มีหุ่นยนต์เก็บขยะเอ้า ทำไมข้างบนมีขยะวะยังไม่มีใครเคยขึ้นมานะ มีขยะได้ยังไง มันมีขยะได้ยังไงโอ้โหเกม พี เอส ไฟว์ นะครับแล้วเราก็มีบริการนะ ดูครับเล่นกันเพลินเลย เล่นกันเพลิดเพลินเจริญใจเจริญจิตจริงๆเห็นอย่างนี้เราก็มีความสุขแล้วเห็นลูกค้าเล่นมีความสุขเราก็มีความสุข โอ้ยขออนุญาตเก็บตังค์นะครับขอบคุณนะครับสองร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับผมขออนุญาตเก็บเงินนะในตู้เย็นมีอะไรปะวะ ไม่มีอะไรเลยครับเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอในตู้เย็นอ่ะ อืมตู้เครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟแล้วไอ้นี่มันไปไหนอะไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่วางกาแฟอะถ้วยถ้วยอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนวะ หายเหรอ มันหายไปไหนอะครับไอ้ถ้วยวางกาแฟ อืมเฮ้ยเราขออนุญาตไปดูห้องน้ำก่อน ลูกน้าชอบเข้า ชอบเข้าเฮ้ยเสียงมีคนบิดตัง มีคนบิดตังเฮ้ยอือหือเต็มเต็มเลยหน้าห้องน้ำนะครับหนึ่งก้อนแล้ว ทำไมลูกค้าไม่ชอบกดน้ำกันครับไม่ชอบกดส้วมเออเหอ ลูกค้าแบบไม่ค่อยรักษาความสะอาดกันเลยเออยิงไปเลยครับยิงให้ตายกันไปข้างหนึ่งดีครับสวยพี่สวย เฮ้ยลูกค้าขอโทษทีครับพอดีไปล้างห้องน้ำอยู่นะโอ้โหหนึ่งพันกว่าบาทเลยหรอเยอะไปหรือเปล่า พันหนึ่งเลยหรอโอ้โห โหลูกค้าคนนี้เล่นนานว่ะ จัด คอมมาโขดไม่เล่นเกมบอกเอามาดูหนัง เชิญครับเชิญเลยอ้าวไม่จ่ายตังค์หรอเอาพี่วาวไม่จ่ายตังค์ครับพี่วาวพี่บึกฝากเตะทีครับพี่บึก จัดไปอื้อเตะก้านคอครับก้านก้านคอเลยครับน็อกอยู่กลางพื้น นี่ไม่ยอมจ่ายตังค์ไม่ยอมจ่ายตังค์หรอ ไม่ยอมจ่ายตังค์หรอก็ตายไปเอาสวัสดีครับเชิญครับโอกาสได้มาใหม่นะครับลูกค้า เอาไม่ใครให้ทิปไปว่ะ วันนี้ก็ต้องปิดร้านก่อนละกันวันนี้ผมขอไปนอนก่อน ขออนุญาตไปพักผ่อนหน่อยครับพอดีผมไม่ได้นอนเลย โอ้โหเหนื่อยก็เหนื่อย นะครับขออนุญาตไปนอนก่อนเอ้ยติดอะไรวะ โอ้โหติดเป็นทั่วเลยว่ะเฮ้ยตำรวจกูนิ่งเดี๋ยวกูไม่ไม่สนใจมึงหรอก กูหนีขึ้นห้องดีกว่าไปดีกว่าครับเสียเวลา ไปแล้วจ้า ไปละเจอกันตำรวจ มันจับอะไรกูคนเดียวทั้งประเทศวะคนอื่นไม่จับไม่จับหรอก เออ จับกูคนเดียว อะไรนะปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ จอมโจรหนีครับ <laughs> เราหนีตำรวจมาได้ได้ ได้ความสำเร็จมาด้วยครับ น่าจะหนีตั้งนานแล้ว โอเคนอนดีกว่าแล้วแกนอนดีกว่าหลับสักตื่นหนึ่ง โอ้ใครโดนแม่งใครโดนบิกอะใครโดนเตะหัววะ โอ้ยเมียยังไม่กลับบ้านเลยเหรอ เฮ้ยเมียยังไม่กลับอีกอะ ซื้อข้าวให้เมียก่อน ทำงานนานมากครับเมียยังไม่กลับบ้านเลย โอเคครับไปเปิดร้านเกมมาดีกว่าไปครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปซื้อไอ้นี่ด้วยนะ การ์ดจอขุดบิตคอยน์ นะขุดขุดเหมืองขุดเหมืองเดี๋ยวมาซื้อเพิ่มเลยครับพอดีเรามีอยู่อีกสามตัวหนึ่งสองสามการ์ดตัวการ์ดจอนะ เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่มนะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่เจ็ดพันกว่าบาทน่าจะซื้อได้อยู่ น่าจะซื้อได้อยู่นะครับโอเคครับไปซื้อกันดีกว่า อ่าเฮ้ยหลบไปดิเออเอ้า แม่งไม่ยอมหลบไม่ยอมหลบทางกูอ่ะ กูก็ต้องต่อยมึงอยู่เนี้ยเออ ที่หลังก็หลบทางดิมันเกะกะขวางถิ่นขวางทางไปหมดเลย นี่ครับซื้อให้หมดเลยซื้อซื้อซื้อโอเคครับแล้วก็ซื้อ แล้วก็วางเข้าไปครับนี่ วางเข้าไป วางเข้าไป วางเข้าไปแล้วก็วางอีกวางอีกตัวหนึ่งครับ เอาไปอีกตัวนึงก็วางเข้าไปเพิ่มเต็มเต็มครับ จัดเต็มเต็มแล้วก็เอาไปวางกันครับเพื่อเอาไปขุดบิตคอยน์ ให้มันดู แรงขึ้น ขุดเยอะขึ้น สวัสดีครับพี่พี่เมดพี่เชฟ วันนี้มาเปิดร้านคอมกันนะผมขออนุญาตไปวางเครื่องบิตคอยน์ก่อน นะวางไว้ตรงนี้เลย นี่ครับวางแบบ ดูดีมีสไตล์ นี่ครับวางไว้ตรงนี้เลย ให้มันดูดีนี่วางให้มันติดกันหน่อยเออเรียบร้อย ต้องเปิดรหัสด้วยเหรอ D ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ D ตัวใหญ่ D S Z D S Z T ห้า Z ยังจำได้อยู่อ่ะเออ ผมไม่เคยลืมอยู่แล้วครับ ผมนี่จำได้หมดอ่ะ D S Z T ห้า Z อืม ดูบิตคอยน์ดีกว่าตอนนี้เราได้ได้เท่าไหร่แล้วบิตคอยน์ขออนุญาตดูหน่อยครับ ไหนดูบิตคอยเราสิได้เท่าไหร่แล้ว อืม นี่ครับเข้าตรงนี้โอ้โห ได้เยอะมากขออนุญาต ซื้อมาก่อนโอ้โหสองหมื่น ได้มาสองหมื่นกว่าบาทอย่างเยอะครับแล้วก็โอ้โหมีบิลให้จ่ายด้วยครับจ่ายไปเลย จ่ายไปเลยแล้วกันนี่ครับจ่ายไปเลยพอดีเรามีตังค์ไง นี่นะครับเปิดร้านเลยแล้วกัน ดูซิว่าวันนี้เราจะมาซื้ออะไรดีนะครับสองหมื่น น่าจะซื้อ วี อาร์ มาสักอันเนาะ เออจัด วี อาร์ สักเครื่องดีครับ วี อาร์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  นี่ไง วี อาร์ เราจัดแบบของดีๆเลยดีกว่าของดีๆเลยนี่ครับ เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญ วี อาร์ ต้องใช้อะไรบ้างวะ วี อาร์ แล้วก็ต้องโต๊ะ วี อาร์ ใช่ไหมโต๊ะ วี อาร์ มันคือโต๊ะอันไหนวะโต๊ะ วี อาร์ แล้วโต๊ะมันอยู่ไหน โต๊ะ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 อยู่ไหนวะหาไม่เจอว่ะนี่ไงโต๊ะ วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์ โต๊ะ วี อาร์ ต้องตะคิวแดก อันนี้ไงโต๊ะ วี อาร์ Pro วี อาร์ Pro ก็มีครับ นี่ครับซื้อแบบ Pro เลยดีกว่า วี อาร์ Pro แล้วก็ต้องซื้อ อืม ซื้อแว่นด้วยไหมแว่นแว่นแว่น แว่น วี อาร์ อยู่ไหนวะ แว่น วี อาร์ นี่ไง วี อาร์ นี่ครับจัดมาเลยพันห้าอือหือ แล้วต้องใช้อะไรมั่งอะ ใช้เคสคอมด้วยไหม เห็นอยู่ต้องใช้เคสคอมด้วยนะ วี อาร์ ครับเราซื้อ วี อาร์ มานี่ไงต้องซื้ออันนี้ด้วย โอเคครับจัดมา น่าจะใช้ได้แล้วนะไปครับสั่ง วี อาร์ มาหนึ่งเครื่อง ดูซิว่า วี อาร์ นี่จะเป็นยังไงนะ ลูกค้าแบบตื่นเต้นหรือเปล่าเจอแบบ วี อาร์ อันใหม่เข้าไป ลูกค้าครับวันนี้ผมได้ทำการซื้อ วี อาร์ มาหนึ่งเครื่องนะครับใครสนใจเล่นได้เลยครับผมจะวางไว้ข้างบนนะ ใครสนใจขึ้นไปชั้นสองนะครับเฮ้ยลูกค้าจ่ายตังค์ว่ะขออนุญาตเก็บตังค์นะครับผมขออนุญาตโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเอ้า ลูกค้าไม่ได้เดินออกมาครับลูกค้าเดินออกมาดิ เออ เดินออกมาจ่ายตังค์ยัง ไม่จ่ายตังค์หรอ จ่ายเปล่าโอเคครับมันจ่ายเล่นตู้ครับเล่นตู้ครับ เล่นตู้ก็ออกไปได้เลยนะครับ โอเคครับเก็บเก้าอี้มาเก็บโต๊ะ วี อาร์ มาเอาติดอะไรวะพี่อูดไปดิ เออ ส่งของแล้วก็ไปดิพี่อูดมายืน ยืนเฉยๆทำไม อืม โอเคครับ เดี๋ยววางเอาเคสคอมมาก่อนแล้วก็เอา วี อาร์ มา ให้เราเปิดร้านคอมกัน ไปครับไปวางเครื่อง วี อาร์ กันดีกว่าเฮ้ยเชิญครับเชิญเลยครับขออนุญาตเก็บเงินนะครับลูกค้า เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยผมขออนุญาตไปวางเครื่องเกมก่อน นี่ครับวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ใครอยากเล่นก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้เอ้ยไม่ได้ดิ ติดผนังหน่อยให้มันติดผนังหน่อย ติดผนังติดผนังเออนี่ไงติดผนังไปเลย อืมเรียบร้อยครับนี่ครับวางไว้ตรงนี้ เรียบร้อยครับแล้วก็ เอาเคสคอมขึ้นมา วางไว้ตรงนี้เลย วี อาร์ นี่ครับแล้วก็ไม้ นี่สวยๆอีสวยๆ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยสวยเลยครับแล้วก็ไปตั้งราคาให้มันสุดๆตั้งราคาให้มันสุดๆสุดเหวี่ยงไปเลยไปเชิญครับ ลูกค้าสนใจมาเล่น วี อาร์ อยู่ข้างบนนะครับผมผมขออนุญาตปรับราคาก่อนนะครับมันจะได้แบบ คืนกำไรให้กับผม อืมมันต้องแบบ ซื้อคอมมาต้องมีกำไรคืนสิเชิญครับเชิญครับโอ้โหเงินตั้งพันสองเลยเหรอลูกค้าเกินไปหรือเปล่า ลูกค้าแม่งโคตรรวยเลยว่ะ เชิญครับเชิญเลยครับเกมตู้ก็มีนะ วี อาร์ ก็มีนะเกมคอมพิวเตอร์ก็มีนะ เกมคอนโซลก็มีนะครับลูกค้าสนใจก็เชิญเล่นได้เลยนะครับผม เชิญเลยครับเชิญเลย โอ้โหลูกค้ากันเต็มเลยครับมากันเต็มเลยอ่ะอืมอุ้ยมีคนบิดตังค์พี่บึกฝากเตะทีเออสวยครับ สวยพี่สวยหมีแพนด้าก็เต้นไปครับเต้นไปครับ เต้นไปครับเรียกลูกค้าเรียกลูกค้ามาครับเอาพี่เต้นครับเต้นเต้นเต้นโอเคครับสวยพี่สวยเต้นไปเต้นไป เชิญเลยครับลูกค้าเชิญเลยครับจ่ายตังค์ยังไม่จ่ายเอาจ่ายแล้วครับเขาเล่นตู้นะเขาเล่นเกมตู้นะ เล่นเกมตู้ก็ออกไปได้นะครับพอดีเกมตู้จะหยอดเหรียญนะครับเฮ้ยเฮ้ยจ่ายตังค์ยังพี่พี่จ่ายตังค์ยัง เฮ้ยพี่คนนี้จ่ายตังค์ยัง อ๋อพี่คนนี้เล่นตู้นี่หว่าลืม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  เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่เจครับเจเออสแกนจ่ายด้วยครับอืมให้ทิปไหมให้ทิปไหม ไม่ให้ทิปเลยเหรอโอ้โห นึกว่าจะให้ทิปกันสักหน่อย วี อาร์ มีใครเล่นหรือยังวะมีคนเล่น วี อาร์ ยังอ่ะยังไม่มีหรอโอ้โหเสียใจจัง อยากให้คนมาเล่น วี อาร์ เยอะๆอ่ะอุ้ยมีคนเข้าห้องน้ำว่ะ เดี๋ยวผมต้องเก็บห้องน้ำเพิ่มต้องต้องล้างห้องน้ำเลยเนี่ย ไม่งั้นนะครับมันจะเหม็นขี้นะ ลูกค้าไม่ช่วยกดกัน เฮ้ยทำไมหุ่นยนต์ไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยเก็บขยะเลยอ่ะ อืมผมต้องเก็บขยะให้ตลอด โอ้โห เข้ามาก็เจอหนึ่งก้อนสองก้อนอือหือ อย่าบอกเจอในอ่างล้างมือด้วยไม่เจอครับดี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  โอเคครับกดไปเลยครับ กดให้หมดครับ ร้านเราบริการทุกอย่างครับ กดกดให้หมดครับบริการทุกอย่างครับ อืมเฮ้ยตำรวจมาจับเราทำไมวะ I have been over work system อะไรอย่างมึงเนี่ยออกไปจากร้านกู อะไรอะไรอะไร เฮ้ย มาผิดที่หรือเปล่าไอ้หนู อืม นะครับ ตำรวจแม่งจะจับแต่กูคนเดียวอะ เชิญครับเชิญเลยครับลูกค้าเชิญเลยครับโอกาสหน้ามาใหม่นะลูกค้าที่แบบ เล่นมานะครับใครสนใจก็เข้ามาเล่นได้เลยเฮ้ยลูกค้าจะออกแล้วเหรอเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ โอ้โหวันนี้ก็ขายดีจัดๆนะครับ ลูกค้าก็มาใช้บริการร้านเราเยอะมาก คอมเรามีค่ายเขียวค่ายแดงนะครับสนใจก็มาเล่นได้เลยนะครับ อื้อหือมีขี้อีกแล้วว่ะ ขี้มาอีกแล้วว่ะเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เอง กูเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ มาอีกแล้วเหรอ อะ นะ ลูกค้า มีถั่วส้มดีๆไม่ขี้กัน อืมมาขี้ข้างนอกส้วมวะ เออ เชิญครับเชิญเลยครับขออนุญาตเก็บเงินนะครับลูกค้าเชิญเลยครับ โอเคครับเชิญเลย แหมวันนี้ร้านเราพัฒนาไปไกลมากครับมีทั้ง วี อาร์ มีทั้งเกมคอนโซล นะครับมีลูกค้าที่แสนดีใช้บริการเยอะมากมายตอนนี้เงินเราก็มีอยู่ สองหมื่น กว่าบาทแล้ว เงินไก่กองมากันเลยทีเดียว เชิญเลยครับเชิญเลยโอ้โหลูกค้ามีหัวใจให้เลยเหรอไม่ได้เฮิร์บ ไม่ได้เฮิร์บเลยเหรอ <laughs> โชว์นิ้วกลางให้เลยเออ เอาติดอะไรวะ เชิญครับเชิญครับเก็บเงินแล้วครับเชิญออกได้เลยนะครับเชิญออกได้เลยอุ้ยให้ทิปด้วยเหรอ ให้ทิปด้วยเหรอขอบคุณครับ ลูกค้าเข้าบุหรี่เข้ามาเลยเหรอ ฮะมันจะเหม็นหรือเปล่าร้านเรามัน เราอ๋อเรามีเครื่องปรับอากาศอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ อืตอนนี้ร้านเราแบบ จัดเต็มจัดหนักกันเทียวโอเคเดี๋ยวขอทำการปิดร้านละกันนะ วันนี้ขอขออนุญาตปิดร้านก่อนนะครับพอดีผม ผมรู้สึกว่าต้องไปพักผ่อนหน่อยแล้วพอดีผมไม่ได้นอนเลย นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับไม่ได้นอนมาหลายวันเลย นะครับขออนุญาตไปนอนก่อน ง่วงมาก โอ้โหลูกค้าเชิญเลยครับเชิญเลยครับใครที่แบบ ปวดท้องปวดอะไรก็เข้าห้องน้ำก่อนได้นะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอ้ย สแกนจ่ายได้นะเรามีสแกนจ่ายนะครับไม่กดวะ โอ้โหทำไมคุณคุณไม่กดส้วม อืมกดส้วมให้บริการให้ถึงที่ บริการให้ถึงที่ บริการให้ถึงที่ โอเคครับสวย โอเคครับ เชิญครับเชิญครับจ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์ยังจ่ายแล้วใช่ไหมโอเคจ่ายแล้วก็ออกก็ได้ ออกไปได้เลยโอเคครับผมจะปิดร้านแล้ว ผมจะไปนอนดีกว่า ไปนอนดีกว่าลุงผมนี่โตลุงมาหลายวันเลย โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยอดไม่ได้รู้ไม่ได้แต่แต่โอย เออเปิดประตูขึ้นมา ไปนอนดีกว่า เมียกลับบ้านยังเนี่ยเมียจ๋า เมียน่าจะบั๊กแน่นอนครับ เมียบั๊กอีกแล้วครับ เกมมันชอบบั๊กตลอดเลย ขออนุญาตเข้าไปในก่อน เมียมายังอ๋อเมียจ๋าโอ้เมียอ๋อไม่มาแล้วเมียไม่ได้บั๊ก ดูดิได้เงินเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยสี่บาทเลยเหรอขออนุญาตเก็บละกัน เอ้ยนอนดีกว่า นอนดีกว่าครับ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปว่าดูที่เราจะมาทำอะไรกันต่อเกมนี้นะครับโอเคเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ